ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาและยังไม่กด Subscribe นะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนั่นเองนะครับโอเคน้องๆครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็แน่นอนครับช่วงนี้หลายคนก็เริ่มที่จะอัปเกรดตัวละครของตัวเองนะครับเริ่มค้นพบตัวละครหลักของตัวเองนะครับผมว่าเอ๊ะผมเหมาะกับการเล่นตัวอะไรนะครับผมนะเออก็สามารถที่จะไปเปิดกาชากันได้แล้วก็ลองเล่นกันได้ครับบางคนก็อาจจะยังหา ไอ ดี อยู่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าพี่ครับผมตอนนี้ผมไม่ควรผมควรจะอัพตัวละครอะไรดีนะครับผมถ้าเป็นบูตตันเนี่ยผมจะอัพตัวไหนดีพี่แล้วมันจะเก่งมันจะมีประโยชน์นะครับผมก็คลิปนี้นะผมเดี๋ยวผมจะมา บอกสิบอันดับครับผมสำหรับตัวละครที่ บูตตันนะครับผมแล้วน่าทำบูตตันที่สุดประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวละครสิบอันดับที่ผมจัดมานั้นนะผมไม่มี อี เอ็กซ์ ผสมนะเออนะครับผมเพราะว่า อี เอ็กซ์ มันทุกตัวมันก็เหมาะการทำบูตตันแหละครับดังนั้นผมจะไม่เอา อี เอ็กซ์ นะครับผมชาร์ตนี้ทั้งหมดสิบอันดับจะเรียงตามความโหดความมีประโยชน์ของพี่นะครับผมที่พี่คิดไว้นะครับผมว่ามันมีประโยชน์ชาร์ตของผมนี้นะผมจะจัดโดยความเห็นส่วนตัวนะครับผมรวมถึงการสอบถามน้องๆที่สนิทด้วยนะครับว่าตัวไหนมัน เอ่อรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเวลาลงแรงมันเก่งนะครับผมนะอะไรก็ตามนะแล้วทุกตัวอาจจะต้องมี skill play บวกเข้ามาด้วยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวที่มันโกงอะไรขนาดนั้นนะครับผมดังนั้นผมคิดว่าชาร์ตนี้นะผมเอาดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่าความโหดจากประสบการณ์ของพี่ร่วม สองถึงสาม ปีประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับผมสำหรับเกม One Piece นั้นมัน ตัวไหนบ้างที่ควรจะอัพบูตตันครับทั้งหมดสิบอันดับนะครับไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับอันดับสิบนั่นเองครับ อันดับสิบนะครับผมคุณอยู่กับวาโนคุนิโอโรบินั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวธรรมดาด้วยนะครับผมไม่ใช่ regen นะครับผมนะถ้าใครมีตัวนี้สามารถขึ้น boost สามได้ง่ายมากโดยการที่ซื้อเสร็จนะครับผมนะชนะใน rank หรือว่าได้แต้มใน rank มานะครับผมหรือในอีเวนต์ก็ตามนะครับผมก็ใช้แต้ม บี พี นะครับผมในการซื้อเศษในการขึ้น boost สามของเขาได้เลยนะครับผมหรือ boost ตันเลยนะตัวละครนี้คนเล่นเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็สามารถยึดธงได้ไวมากทำไมพี่ต้อถึงเอาตัวนี้เป็นอันดับสิบนะครับผมเพราะว่าการยึดธงของเขาเกรียนและนะครับผมตัวนี้มีลด damage นะครับผมความเสียหายที่ได้รับนะครับผมลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่าเจ็ดสิบนะครับผมคุณลองคิดดูว่าถ้าเขา boost ตันแล้วเขาจะมีความถึกขึ้นมาประมาณหนึ่งรวมถึง รวมถึงถ้าคุณนะครับผมใส่เหรียญป้องกันด้วยนะครับผมแล้วก็พลังชีวิตเยอะๆนะไม่ต้องใส่โจมตีก็ได้สำหรับตัวสายวิ่งตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเอา skill ไปฆ่าใครนะครับผมนะก็สามารถที่จะยึดธงได้เกรียนมากๆนะครับผมสามารถตีไคโดออกธงได้ด้วยนะเพราะว่า skill เขาจะดันออกธงนะครับผมแล้วก็สามารถยึดธงไว้ในช่วงท้ายเกมถ้าเขายืนธงเมื่อไหร่นะครับผมจังหวะห่างกันประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีผมบอกเลยว่าธงหายนะดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันต้องเสริมความถึกอะ ถ้าเขามี boost ตันขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เขาถึกแล้วก็เกรียนมากๆเลยทีเดียวนะครับผมผมเลยคิดว่าตัวนี้เหมาะกับการทำ boost ตันและคุ้มมากๆอันดับสิบครับ อันดับเก้านะครับผมผมให้กับเรลี่หนุ่มครับผมตัวละครนี้เกรียนอยู่แล้วนะครับผมและแน่นอนฮะแน่นอนนะเดี๋ยวอีกไม่นานคุณจะได้เห็น channel ผมทำคลิป boost ตันแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับเออเรลี่หนุ่มนะครับผมตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมนะต่างกับโรบิเพราะว่าตัวนี้สามารถบู๊ได้มากกว่าโอโรบินะครับผมดังนั้นความเสียหายของเขาได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบ แน่นอนครับเขามีการ dodge ที่ค่อนข้างเกรียนนะครับผมแล้วก็เด้งเลือดนะผมก็เลยคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มี damage ด้วยนะครับคุณสามารถใส่ damage แล้วใส่ def มันจะถึกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ skill play ประมาณนึงเพราะว่ามันต้อง dodge นะครับผมเออดังนั้นต้องต้องกะจังหวะ dodge ดีๆนะ rank สูงๆเขาไม่ปล่อยคุณ dodge ง่ายๆนะครับผมดังนั้นมันก็ dodge ยากพอ dodge ยากปุ๊บคุณต้องอาศัยความถึกขึ้นมาในการวิ่งยึดธงนะครับผมมองว่าตัวที่เป็นสายวิ่งแล้วมี damage เนี่ยผมว่าจริงๆนะโกงสุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าคุณเป็นวิ่งคุณยึดธงได้นะครับผมแต่กลับกันถ้าเป็นสายหมัดยึดมันจะยึดธงช้าไงอาจจะมี damage อย่างเดียวแต่ยึดธงช้านะครับแต่เรลี่นั้นตอบโจทย์ครบองค์ประกอบแต่ว่าขอแค่ว่าคุณอาจจะต้อง dodge แม่นนิดนึงนะครับผมดังนั้นตัวนี้เข้าข่ายเลยนะครับผมให้เป็นอันดับเก้าของ top chart ที่ เอ่อทำ boost ตันแล้วคุ้มมากๆเลยนะครับผมลองไปทำกันดูนะ อันดับแปดของเรานะครับผมผมให้กับรอโอนิงาชิมะนั่นเองนะครับรอบุกถล่มนั่นเองนะครับผมนะผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มันยังเล่นได้นะครับผมถ้าเขาอยู่ใน เอ่อ boost เยอะๆ over boost เยอะๆนะครับผมคือ boost สองมันก็เก่งนะแต่ว่าผมมองว่าเราต้องการ damage ที่รุนแรงนะครับผมรอตัวนี้สามารถที่จะเกรียนได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเขาอยู่ใน room เขาจะไม่ตายนะครับผมนะแล้วก็ เอ่อไม่ใช่ไม่ตายเลือดเหลือหนึ่งนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเขตสมบัติทีมศัตรูคือเวลาเราจะเล่นตัวละครนี้นะครับรบกวนเลยนะครับผมให้อ่าน trait ก่อนนะครับผมนะแล้วก็เนี่ยครับย่น cooldown skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในฐานะ โดนตัดเลือดนี่นะครับผมนี่แล้วก็สร้างความเสียหายถ้าได้เปรียบเพิ่มขึ้นอีกเยโดเอาเรื่องนะครับผมเฮ้ยมันเป็นตัวที่แบบว่า ครบเครื่องนะสำหรับตัวนี้นะครับผมผมเคยให้ตัวนี้เป็นโนวันอยู่พักหนึ่งนะครับผมในสมัยก่อนนะแต่ยุคนี้โอเคเขาเล่นยากนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเขาอยู่ในบูธตันน้องคิดว่าความถึกของเขาที่เพิ่มขึ้น ความแรงของเขาที่โคตรแรงนะครับผมผมเคยไปดูเออคนเล่น boost สูงๆมานะครับผม boost สามขึ้นไปเนี่ย เฮ้ยแม่งโคตรถึกเลยแล้วแม่งแรงด้วยนะครับผมใส่เหรียญดีๆนะโคตรโกงเลยนะตัวนี้ผมผมไม่ค่อยได้เจอ boost ตันนะครับผมนะแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้ามัน boost ตันเมื่อไหร่เนี่ย มันเก่งเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ถ้าใครปั้นและเป็น main จริงๆ ย้ำว่าเป็น main ตัวรอจริงๆนะครับผมไม่อยากรอร่างใหม่นะตัวนี้แม่งสุดจริงๆสำหรับการทำ boost ตันนะครับเพราะ damage เขาจะเถื่อนมากนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมมันคืออันดับแปดนี่เองครับ นะครับผมเราอยู่กับช้างแวนหรือแจ็คนั่นเองนะครับผมนะก็คือนักแสดงมือหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดไคโดนะครับผมนี่เป็นไง ตัวนี้นะครับผมโคตรโกงเลยนะครับผมสำหรับผมนะนี่ผมปั้นอยู่นะครับผมนะก็มีสอง skill นะครับมีภัยแล้งเนี่ยแม่งไอตัวนี้แบบถ้ามันถ้าโดนขึ้นมามันลด cooldown ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าตีปกติ เอ่อแจ็คมันเด้งเลือดด้วยนะครับผมนะแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวที่จะเล่นเข้ามือกันได้ง่ายๆนะครับผมต้องกด skill ให้โดนนะและ skill ของเขาคือแม่งแรงมากแรงมากโจมตีห้าเนี่ยครับหนึ่งถึงห้า skill ขั้นที่หกพลังโจมตีโอ้โหอะไรเนี่ยคือมันแรงมากนะครับผมไอ้ท่าแบบปาดลมของเขานะครับผมปิ้วปิ้วนะถ้าโดนก็แหกนะครับผมแล้วแจ็คมันก็เป็นตัวละครที่ โหดมากนะครับผมเพราะว่าเขาก็มีการตายนะพลังโจมตีสามารถ buff ได้ด้วย เยโด นี่นะครับผมเออมันค่อนข้างเก่งนะถ้าเขาอยู่ในบูธตันน้องคิดสภาพดิครับว่ามันจะโกงแค่ไหนครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปด้วยนะครับสำหรับแจ็คยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวรอดูความโหดของเขากันนะครับโอเคนี่ก็คืออันดับเจ็ดของผมฮะ หกของเรานะครับผมนั่นคือซาโบไฟเว้ยร่างนี้นะครับผมนะไม่ต้องพูดถึงความโหดของเขาเลยนะครับผมร่างนี้เขามี critical ด้วยนะครับผมคล้ายๆโดฟาเลยเหมือนโดฟาเลยครับผมนะถ้ามีติด cri นะครับผมแล้วคุณใส่เหรียญติด cri ไปคุณจะเด้ง skill เร็วมากแล้วตัวนี้เน้น skill หนึ่งนะครับผมเพราะถ้าเขาอยู่ใน skill หนึ่งเนี่ยความเสียหายจะได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยขออภัยเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะนี่เมื่ออยู่ในฐานะไฟลุกโชนก็คือท่านี้นะครับผมอยู่ใน skill หนึ่งนะครับผมซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเขามีในส่วนของสภาพลุกโชน ยี่สิบสี่ วินาทีนานมากนะครับผมซึ่งมันแล้วคุณติด cri ด้วยเนี่ยคุณลองคิดภาพนะครับผมแล้วคุณลด damage นะครับแล้วก็มีความลดความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะลด damage ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งติดง่ายนะติดง่ายนะผมบอกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดง่ายอยู่นะครับผมเออนะครับผมถึงแม้ว่าไฟท่วมของเขาเออฐานะไฟของเขาเนี่ยจะ เอ่อศัตรูจะไม่ได้เหมือนอาคานะครับผมคือลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับลดทีแล้วไม่เท่าไหร่ แต่ว่าความถึกของเขาเนี่ยเป็นสายหมัดที่ถึกมีเงื่อนไขความถึกที่ค่อนข้างง่ายคือ skill หนึ่งถ้าคุณใส่เหรียญเหมือนที่ผมใส่ผมบอกเลยว่าเด้ง skill รัวๆก็จัดไปนะครับสำหรับตัวนี้ถ้า boost ตันผมว่าคุ้มค่ามากเพราะมันจะถึกโกง อันดับห้านะครับผมนี่ก็คือตัวละครขาวสวยหมวยอึมนะครับผมของผมเองนะครับผมนะเออก็คือน้องอุนติครับผมนะหนึ่งในหกล่องนภาตัวละครนี้ไม่มีคำคอรหาใดๆนะครับผมต้องอยู่ในชาร์ตแน่นอนนะเพราะว่า skill พลังโจมตีของเขาโคตรรุนแรงเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อท่ามงทะลุเพดานของเขานะครับผมมันโหดมากๆเลยนะครับผมนะถ้าอาคาโดนหรือสีแดงโดนเละขนาดโรเจอร์โดนนะถ้าเราใส่โลกใหม่นะโรเจอร์แม่งยับเลยนะคือแบบเกือบตายอ่ะบางทีก็เกือบตายบางทีก็ตายนะครับผมผมเคยเจออุนติ boost สามอาคาผมสู้ไม่ได้เลยย้ำว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับผมถ้าให้เลือกระหว่างเจออุนติกับกับอาลูฟี่ผมเลือกเจอลูฟี่ดีกว่าเพราะว่า skill อุนติค่อนข้าง ค่อนข้างเร็วนะครับผมนี่ก็คือท่านี้นะครับแรงนะแรงแรงเลยนะครับผมแรงเลยแล้วก็เขานะครับลด damage ของ attacker อีก เยดโดลดความเสียหายได้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและ attacker ยี่สิบ ลด damage ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาคาผมต่อยแม่งลดลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดดูดิแน่นอนครับเราพูดถึง boost ตันถ้า boost ตันเมื่อไหร่นี้ตัวนี้ผมว่ายืนหนึ่งในการตบสายหมัดได้ทุกตัวนะเวลานี้เลยนะครับผมย้ำว่าณเวลานี้ตบได้ทุกตัวนะ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับผม สี่นะครับเราอยู่กับพ่อนะครับ
ผมออกช่องนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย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 
นี่ก็คือพ่อนะครับผมเมื่อกี้ผิดตัวไปนิดหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นหนวดขาวนะครับผมพี่เพิ่งทำคลิปบูตตันไปนะครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับผมตัวนี้นะก็คือหนวดขาวตัวนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับผมหลังจากที่ buff มามันเก่งขึ้นมันตีเร็วขึ้นแล้วมันติดสั่นง่ายด้วยนะครับผมแล้วมันเวลาติดสั่นมันเด้งเลือดทำให้ตัวละครเขาตายยากดังนั้นเนี่ยตัวละครนี้มันมี step การเล่นของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าเขาต้องแบบตีระยะไกลให้ติดสั่นหรือว่าตีถ้าเข้าถึงระยะใกล้ต้องหามุมตีให้ติดสั่นตีสวนได้ไม่แพ้โรเจอร์ผมว่าโรเจอร์หนึ่งหนึ่งอ่ะหนวดขาวได้เปรียบนะครับผมเอาจริงๆนะเพราะว่าหนวดขาวมี skill ที่สามารถตีแก๊งโรเจอร์ได้แรงนะครับผมเพิ่มขึ้น สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้แม่งโกงจริงนะครับผมแล้วแก๊งโรเจอร์แม่งมีโรเจอร์มีเลลี่หนุ่มนะครับผมมีโอเด้งอย่างเงี้ยคือมัน มันสุดจริงๆเพื่อนโดน เค โอ ก็สามารถที่จะ buff def ได้นะครับและรวมถึงใช้ skill หนึ่งพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff เอ ที เค ได้อีกคือแบบเฮ้ยตัวนี้แม่ง มึงบ้าหรือเปล่ามันออกมามัน buff def buff เอ ที เค ได้นะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงการอัพ boost ตันถ้าคุณอัพตัวนี้ boost ตันนะครับผมหนึ่งตัวนี้จะได้ถึกแรงนะครับผมและ ค่อนข้าง skill แบบมีประโยชน์มีสถานะผิดปกติด้วยนะครับผมนะแรงถึกเด้งเลือดคือมันครบอ่ะพูดขนาดนี้ทำไมคุณจะไม่อัพกันนะครับก็ต้องอัพแล้วนะครับผมตัวนี้ boost สองไม่พอแล้วต้องขึ้น boost สามครับผมแล้วก็ไป boost ตันเลยทีเดียวอันดับสี่นั่นก็คือหนวดขาวหนุ่มครับผม เป็นตัวอะไรไม่ได้ครับผมผมให้กับโดฟานหนุ่มนะครับเมื่อกี้เป็น หนวดขาวหนุ่มอันนี้เป็นโดฟานหนุ่มนะครับผมก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับตัวนี้เคยทำ boost ตันไปแล้วเหมือนกันช่องผมนะครับผมตัวนี้ถ้า boost ตันเมื่อไหร่ damage เขาแรงมากนะครับผมแรงจริงๆนะเพราะแล้วบางคนสงสัยว่าทำไม damage เขาแรงขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าเสียหายในเขตสมบัติศัตรูได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือแรงมากนะถ้าเขาติด boost นะครับผมสร้างความเสียหาย critical ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับคือค่อนข้างโกงเลยนะเออนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติอีกห้าสิบอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเขาตีมากขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีในธงและเลือดต่ำนะครับผมแล้วก็ถ้าติด cri อีกก็บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยดโดนี่แม่งแรงจัดเลยนะครับตัวกลางโล่ใครก็ทลายโล่เขาไม่ได้นะเวลานี้นะครับผมนอกจาก skill ที่มันจะทะลุนะครับผมดังนั้นตัวนี้ถ้าคุณเล่นแล้ววางโล่อย่างแม่นนะครับผมแล้วและ boost ตันเนี่ย คุณเอาลงได้ทุกตัวจริงๆเอาไปปั้นกันดูนะตัวนี้นะครับผมเพราะปั้น boost ตันกันหลายคนแล้วนะครับ มาถึงสายโล่ที่ผมยกให้เป็นตัวละครที่เป็นสายโล่ที่มีประโยชน์มากๆนะครับผมในการลง rank เอส เอส ระดับสูงเหมือนกันนะครับผมเพราะเป็นตัวละครที่คนอาจจะเล่นน้อยนะเพราะว่าหันไปเล่นไคโดหมดนะครับผมตัวละครนี้ก็คือจอร์จหัวหน้าหน่วยที่สามนั่นเองนะครับ เออไดมอนด์โจนั่นเองนะก็คือเขาความโกงของเขาความเก่งของเขาเลยนะครับผมคือร่างเพชรของเขาเนี่ยจะลดจะไม่ติดสถานะนะครับผมแล้วความเสียหายได้รับลดลงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะอยู่ในธงนะครับผมอันนี้ความเสียหายได้รับลดลงเมื่อพลังชีวิตมากกว่าห้าสิบก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ย่น cooldown skill สองเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่สมบัติทีมตัวเอง นะครับผมนะแล้วก็โหมันสุดยอดเลยถึงแม้ว่าโจนี่จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี damage นะครับผม damage น้อยมากตามสายสายโล่แต่ผมมองว่าความถึกของเขานี่แม่งถึกกว่าไคโดนะครับผมถ้าพูดถึงความถึกก่อนนะเออนะครับผมเขาถึกกว่าไคโดมากแล้วก็ถ้าคุณเคาน์เตอร์แม่นๆคุณอยู่ในร่างนี้นะครับผมคุณจะถึกนะมากๆเลยนะครับรวมเหรียญที่คุณใส่น่าจะถึกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมลด damage นะเจอลูฟี่สามารถรับมือได้ถ้าลูฟี่ต่อยรัวๆนะครับผมไดมอนด์โจก็จะเผยธาตุร่างที่แท้จริงก็คือร่างไดมอนด์ครับลูฟี่ต่อยทีเข้านะครับผมผมผมไปโดนต่อยมานะอยู่ใน sup สูงๆนะครับผมแล้วก็ใส่โซนแกนไลน์นะครับผมลูฟี่ต่อยเข้าแค่เก้าสิบนะครับบอกเลยว่าตัวนี้อย่ามองข้ามเขาครับผมให้เป็นอันดับสองเลยนะเว้ยนะครับผมนะนี่ก็คืออันดับสองของผมนะไดมอนด์โจ นะครับผมผมให้กับเมาโก้วานโนคุนิโอ้โห หลายคนแบบเฮ้ยพี่มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆทำไมต้องเป็นเมาโก้เฮ้ยพี่เกินไปไหมเกินปุยมุ้ยนะครับผมน้องครับเมาโก้ คุณรู้หรือเปล่าว่ามันเก่งแค่ไหนผมไม่รู้หรอกว่าคุณเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมจะบอกงี้นะครับผมนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะและจากการที่เจอใน rank นะครับผมเมาโก้ยึดธงทำอะไรเขาออกธงไม่ได้เลยนอกจากจะตีเขาให้ล้มนะครับผมหมายถึงว่าตีให้เลือดเขาหมดนะครับผมหรือตายในธงนะ เออนะครับผมบางคนบอกอุ้ยพี่ skill หนึ่งมันใช้ยากโอ้ผมไม่ใช้ฮะผมพุ่งอย่างเดียวฮะผมพุ่งอย่างเดียวมันฟื้นเลือดให้เพื่อนได้แล้วก็ buff พลังป้องกันให้เพื่อนได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือตัวนี้ครบเครื่องคือยึดธงเกรียนมากเป็นสาย heal ได้นะครับผมแล้วก็ตอนบินนั้นเขาไม่ติดสถานะอะไรเลยโดนลูฟี่ต่อยแม่งยังบินต่อได้เลยนะครับผมอาจจะโดน knockback อาจจะโดน knockback อันนี้ยอมรับนะครับผมดังนั้น แต่ถ้าเขาไม่โดน knockback ในการใช้ skill สองแม่งคือเกรียนมากนะครับผมเกรียนจริงๆมีการตายด้วยนะครับผมนะแล้วก็ความเร็วฉีกสมบัติเพิ่มขึ้นร้อยเอ่อเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกรดสมบัติมากกว่าห้าสิบนะครับผมถ้าใส่เหรียญเอ่อ เพิ่มการยึดการสมบัติไปอีกนะครับผมมันก็จะยึดเร็วมากนะครับผมเมื่อโดนโจมเมื่อโดนศัตรูที่อยู่ในระหว่างการ buff โจมตีนะครับผมความเสียหายได้รับลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เย็ดโดแม่งถึกจัดนะครับผมคุณเจออาคาได้คุณเจอใครว่าโรเจอร์คุณถึกมากนะครับผมแต่นั่นคือคุณจะต้อง boost ตันนะคุณ boost ตันโรเจอร์ boost สองเอาคุณไม่ลงแน่นอนคุณใส่แกนไลน์เลยนะครับผมนะเอาคุณไม่ลงอาคานะครับถ้าคุณใส่โซออนอาคาก็เอาคุณไม่ลงนะครับเพราะ attacker buff มานั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าคุณใช้ skill สองจังหวะนั้นนะครับผมเอ่อคุณก็จะไม่ได้รับ ผลของสถานะผิดปกติด้วยผมพูดมาเนี่ยเอาจริงนะ ยังไม่ครบองค์ประกอบความเก่งของเขาเลยนะครับแต่มันเยอะมากๆเลยนะเอาเป็นว่าคุณไปเจอใน rank ดีกว่านะครับผมตัวนี้ผมการันตีนะครับเอาแค่เวลร้อยเนี่ยแม่งก็โกงแล้วแม่งเกรียนมากจริงๆนะเออผมเลยให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งผมเคยไปวอเรือมาผมมีเรื่องเล่านิดนึงผมเคยไปไปวอเรือมากับเรือเรือหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าให้เลือกแบนได้หนึ่งตัวนะครับผมนะเชื่อไหมเรือผมเลือกแบนเมาโก้ครับ ครับจบไปแล้วครับผมสำหรับสิบอันดับเป็นไงกันบ้างตรงใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับผมนะถ้าตรงใจก็กดไลค์หน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีตัวอะไรในใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมหลายคนคงตั้งถามว่าทำไมเปรอสไม่ติดนะครับผมพี่ก็แค่จะบอกว่าการจัดอันดับของพี่นั้นนะครับผมจะจัดอันดับจากการที่ เอ่อการที่เราขึ้น boost สองไป boost ตันเนี่ย stack หรือว่าความมีประโยชน์เนี่ย มันต่างกันหรือตัวมันเก่งขึ้นประมาณไหนนะครับสำหรับเปรอสพี่มองว่ามันไม่ได้เก่งขึ้นขนาดนั้นนะครับผมมันอาจจะถึกขึ้นนิดนึงแต่ว่าผมว่ามองว่า skill มัน skill เดียวแตกอยู่ดีนะครับผมชุดเดียวแตกอยู่ดีประมาณครับดูให้จบด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ผมจัดอันดับอะไรอีก คิดกันเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。